โอเค โอเค ลูก มามีออกมาวิ่งเล่นอ่ะมามี let you all out โอเค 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 อ่ะอ่ะ วิ่งเล่น วิ่งเล่น เขาไม่ค่อยได้ออกจากกรงนะคะ แก๊งนี้ ต้องจำกัดพื้นที่เพราะว่าหมาที่บ้านนี่มีหลายแก๊งนะ มีสี่แก๊ง ถ้ามาเจอกันนี่เละแน่ๆ แก๊งแม่โอชินที่อยู่ ถ้าอยู่ในกรงเนี่ย พื้นที่หนึ่งส่วนสามงาน โอเคไหมลูก โอเค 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 เดี๋ยวจะต้องมีขนมคอยล่อให้เขาเข้ากรง เพราะบ้านมันกว้างนะ วิ่งตามไม่ไหว ห้าตัว โอเคไหมลูก โอเคไหม โอเคไหม ดีใจไหม ดีใจไหมได้วิ่งเล่น everyone okay โอชิโร่ you okay you okay ลูก โอริ โอนามิ โอเนะ โอชิน มามิโอชิน you okay มามิโอชิน โอเค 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 <laughs> calm down calm down อ่ะวิ่ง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 อ่ะอ่ะโชว์พลัง โชว์พลัง ปล่อยพลังให้เต็มที่เลยอ่ะ โอเค โอนามิ you okay good girl ให้เขาวิ่งอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวก็ให้เข้ากรง เป็นครอบครัวหมาจรเนาะ เก็บมาเลี้ยงสี่ปีกว่าละ ออกไปข้างนอกก็อันตรายเนาะต้องมีรั้วรอบขอบชิดนะคะ หมาแถวนี้เยอะ ทั้งหมาวัดทั้งหมาจร โชคดีบ้านเราก็มีพื้นที่กว้างขวางเขาได้วิ่ง แต่ว่าอย่างที่บอกมีทั้งสี่แก๊ง <laughs> ทั้งหมาตัวเองทั้งหมาจรเก็บมาเลี้ยง ก็เลยต้องจำกัดพื้นที่ โอเนโอชิน come on มามากินขนมมันไม่มีขนมให้นี่มา เหนื่อยหรือยังเหนื่อยหรือยัง อ่ามีให้วิ่งอีกมีให้วิ่งอีกประมาณสิบห้านาทีนะ อ่าสิบห้านาที โอเค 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 เดี๋ยวค่อยกินขนม เดี๋ยวค่อยเข้ากรงโอเค ใจเย็น ใจเย็นลูก calm down calm down This is Onami <laughs> นี่คือนางสาวโอนามินะคะ คอกเดียวกันกับนางสาวโอริ อันนี้ผอมสุดในแก๊ง แล้วก็มีตัวดำๆนางสาวโอเนะอันนั้นเกิดก่อนพวกนี้ปีหนึ่ง สีขาวๆนั่นมามิโอชิน โอชิโร่ โอชิโร่ อ่ะปล่อยพลัง ปล่อยพลัง โอเค โอเค calm down calm down นี่เจ้าหมู เจ้าหมูสีน้ำตาลโอชิโร่นี่ตัวโตที่สุด งั้นงั้นอ่ากินขนมใช่ไหมอ่าอ่าเอา get in get in everyone in ไปมามีปล่อยให้ออกมาวิ่งคนละนิดละหน่อยลูกมา come on everyone in in โอเค calm down calm down calm down เดี๋ยวเดี๋ยว calm down เดี๋ยวเดี๋ยวแกะถุงก่อนมันกินไม่ได้ถุงนะอ่ะงั้นเข้าเลยนะ อ่ะงั้นปิดประตูนะ โอนามิ you sit you sit โอนามิ good girl โอชิโร่ sit good boy สามตัวนี้จะฟังรู้เรื่องนะ sit เนี่ย <laughs> เจ้าโอนี้ไอ้เจ้าดำนี่เขามาตอนโตแล้ว ฝึกยาก โอชิน โอชิน อ๋อมีโอชินอันนี้แม่เขาขนมปังเปล่าก็กินนะลูกเนาะโอ้ยเดี๋ยวมีไปซื้อเบเกอรี่มาให้ อ่ะโอริโอเค โอเค โอเค calm down calm down โอเนะ you want more โอชิน you want more โอ้ share มามิ share มามิโอชิน no no โอเค โอเค หมดละ no more no more no more แล้วค่อยกินใหม่นะ โอเคมามี่ไปทำงานสวนก่อนนะ โอเนะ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  no อันนี้ชอบรังแกน้อง โอเนะ no no you behave เธออย่าไปทำน้อง ไม่เอา no โอเค เล่นมามี่ go โอเคมามี่ไปทำงานก่อนนะลูกนะ เอาขนมมาให้อีกนะโอเคโลป่ะเขาไปเล่นข้างในบ้านไปลูกป่ะ